ในปี 2568 นี้ ผมขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จทุกๆด้าน มีร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ และขอขอบคุณลูกค้าและพี่ๆทุกท่าน ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จในปีที่ผ่านมา ตัวผมเองในฐานะตัวแทน OPTIMUS เราได้เตรียม Solution และ service ใหม่ๆ เพื่อนำเสนอให้กับลูกค้า เป็นการพัฒนาและช่วยเหลือลูกค้าให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถไปต่อยอดกับกิจการของลูกค้าได้เป็นอย่างดี เรามาร่วมมือร่วมแรงกันเพื่อตอบโจทย์ข้างต้น นำไปสู่โอกาสใหม่ๆ และสร้างความสำเร็จไปด้วยกันในปี 2568 นี้ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ขออวยพรปีใหม่นี้ให้เป็นปีแห่งความสุขความสำเร็จ พบเจอโอกาสดีๆที่กำลังจะเข้ามา และได้ตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ ด้วยความร่วมมือและความไว้วางใจที่มีให้กัน ทีม OPTIMUS ยังคงมุ่งมั่นที่จะเติบโตที่ยั่งยืนไปพร้อมกับพี่ๆ partner ตลอดปี 2568 และปีถัดไป สวัสดีปีใหม่ครับ
ของการก้าวไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น ผมขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ ทีม OPTIMUS พร้อมสนับสนุนให้ทุกความร่วมมือ เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ขอให้ปีใหม่มีความหมายและคุณค่าสำหรับทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ 2568 ครับ สวัสดีครับ